สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง GoftGrab Channel นะครับ ในคลิปของเกม tacticool นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ มา ตอนนี้มาประเดิมคลิปแรกกลับมากับคุณลีนะ มาพร้อมกันกับคุณลีนะครับ อ่า ด่านควบคุมที่เมืองเทสนะครับ มาครับผม ลุยแล้ว มากับคุณลีครับผม ไปครับผม จารี จารีมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ จารี หัวใจก่อนฮะ ไปครับ ลุย ไปตอนไหนดี ตอนนี้ ลองตอนนี้ดูครับ เอา ต้องเปลี่ยนที่ วางไปด้วย เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวเขาถึงมาแถวนี้ โอ้โห นั่นไง จริงด้วยนะ โอ้โห มาเต็มเช็ด เล็ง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  นี่เรากัน มาแล้ว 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 เอาแล้ว สอยแล้ว สอยแล้ว โอ้โห โดนเขาสอย โทษทีครับ ผิดพลาดไปนิดนึง อื้อหือ แต่ก็เอาคืนได้ครับ วิ่งมาเหยียบกับระเบิดผมเอง ได้ไปอีกคนนึง สองลูก สบายใจไป โดยที่ไม่ต้องเสียกระสุนสักนัด แต่เสียระเบิด เฮีย รอต่อ จารี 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 เจอแล้ว มาทางผมแล้ว งงแล้ว ดอดแล้ว ลงทางนี้แล้ว อะไรมาครับ โอ้โห มาครับ มา ลุยต่อไป ลุยต่อไปจ้า ลุยต่อไป สู้ต่อไป มา รอนี้ รอนี้ รีโหลดใส่กันเดี๋ยว จะวางไว้อีกสักลูก โอเค ได้แล้ว ไปครับ ไปต่อแล้วครับ ทางซ้ายมา หน้าก็มา ถอยหลังก่อน ไม่ทัน ตุ้ม เรียบร้อย เรียบร้อยไป ได้ไปครับ หนึ่งคน เดี๋ยวไม้ ไม้ทาง ไม่ใช่ ไม้ ไม้กล้อม มา ไป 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 เอาสิจ๊ะ เอาสิจ๊ะ หามุม หามุม เรียบร้อย รอก่อนครับ เอาดิ หามุมยิงนะหามุมยิงนะ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาหามุมยิงนั่นนะ รีโหลดไป เอาต่อครับเอาต่อครับเอาต่อครับตอนนี้ มามามายิงครับ สายยิงก็ต้องยิง รีโหลดก่อน โหลดเสร็จแล้ว วางดักนี้อีกลูก เดี๋ยวถึงมากัน มาแล้ว เรียบร้อยสองดอก อุ้ย โดนระเบิดตัวเอง หรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่าโดน อ๋อได้ตรงทางเข้าลูกไป มา อืม เอาไป A กันก็ไป A ซีอย่าฉีกอย่าฉีก โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหหลบรีโหลดกัน แอบมาแอบมาแอบรีโหลดกัน มองไกลๆมองไกลๆครับมองไกลๆ มาดูไกลๆแล้วคน ช่องไหนช่องไหน ช่องนี้ ช่องนี้มานี่คนเนาะ เอ้าตก เวรได้เอ้า เนี่ยชัยชนะดิ อืมมาเดี๋ยวต่อ รอบต่อไปเลย เอาเลยครับมาต่อรอบที่สองครับก็ยังคงมากับอาจารย์ลีต่อนะครับผม อาจารย์ลีจากแคลน เค จี บี นะ โหแคลนนี้เด็ดจริงฮะแคลนนี้เด็ดจริงบอกตรงฮะแคลนนี้เด็ดจริงจะเข้าได้ต้องเวลสองร้อยขึ้นนะครับ เวลไม่ถึงสองร้อยนี่หมดสิทธิ์นะแคลน เค จี บี เนี่ยเขาไม่รับนะครับ <laughs> เพราะคุณกระจอกเกินไปเพราะเขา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 เทพจริงๆพวกนี้ มา เอารถมา เอารถมาล่อแล้วโอ้โหหลบ ผัดแป๊บนึงบิ๊กบอสบิ๊กบอสระวังบิ๊กบอส นี้ต้องลงก่อนครับ <laughs> ว่าเขายิงมาระดมยิงมาหนักเหลือเกินโอ้โหกระสุนมันลอดหน้าต่างมาได้ด้วย เกมเด็ดจัด นะ แหมติดต้นกล้วย นี่ระหว่างกล้วยกับมะพร้าวใช่ไหมใช่ต้นกล้วยไหมน่าใช่นะผมว่า ดูทรงแล้วไม่น่าพลาด แวบเอาครับดอกหนึ่ง มาเยอะ มาเยอะไปสายควันบ้างแล้วตอนนี้ งงครับงงครับ งงอะงงเลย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  งงเลย งงเลยงงเลยงงเลยครับงงเลยครับงงเลยครับ งงไหมครับงงไหมครับ อะไรครับอุ้ย แหมพลาดไปนิดเดียวเอง โดน อะไรนะไอ้พานท้ายปืนครับหวดเรียบร้อยเลยโดนหมัดเขา แต่เราถือปืนนะกี ตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องโดนอุ้ยเกือบได้เอาคืนแล้ว ไม่ทัน อ่าตอนยิงต่อจารีฮะอันนี้จารีเป็นใช้ ไอ้เขาเรียกอะไร เอส เอ็ม จี ฮะใช่ไหม มาแล้วจารี นี่อย่างเท่ ชุดเท่จริง ซื้อมากี่ตังค์ไม่รู้นะ <laughs> แต่ชุดจารีเท่จริงครับ ออกทางไหนเนี่ยมาทางไหนนี่มาทางนี้นี่ นี่มือสองต่อมานี่ก็สอง มวยต่อแล้วมวยต่อไปครับ สองต่อครับ เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับ อย่านะครับอย่านะครับ มาเลยครับก็มาดิครับอุ้ยไม่ทัน แหมอุตส่าห์จะเฟี้ยงระเบิดฟันไปนะครับ กำลังเงื้อมือเลยไม่ทันโดนเขาสอยก่อน มา มา ติดต่อครับ ติดต่อครับบูครับ อือหือ สู้เขาไม่ไหวจริง ต้องขออภัยนะคลิปนี้บางทีแบบว่าอาจจะต้องเสียง อาจจะเบานิดนึงครับ กดอารมณ์หน่อยเพราะว่า เกรงใจข้างข้างห้อง <laughs> เออนะฮะ ต้องเบาๆนิดนึงโอเค มา ไปครับจารีโอ้จารีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจาน มาครับมาครับ มาครับ มาครับจาน อุ้ย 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 อุ้ยออกมานอกควัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้ว นี่ทีนึง มาครับ มาดิครับ ควันมันจะหมดแล้วไปต่อแล้ว ต้องไปข้างหน้าเดี๋ยวครับผมตอนนี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว โยนทำไมเพื่อน โอ้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยผิดพลาดไปนิดเดียวเอง <coughs> ขอไปฮะ โดนระเบิดมันมันทำทำลายขวัญหมดเลยตะเกียผิดพลาดไปหน่อยนึง <laughs> ไม่เข้าใจกันดีนะครับผมตอนนี้ต้องไปเอาถุงแดงคืนแล้ว เอาละ ตอนนี้ผมคอยดอดละดอดละดอดแล้ว ดอดแล้วดอดแล้ว ดอดไปเรื่อยแล้วครับผม ดอดก่อนดอดก่อน ดอดครับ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 ดอดไปไปครับ มาแล้วจานผมมาแล้วจานผมมาแล้วผมมาช่วยแล้ว ผมมาช่วยแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง เพื่อความปลอดภัย นี่คือทรัพย์สิน ไปโอ้โหโดนตัวเองโดนระเบิดของตัวเองเพราะว่าศพ ศพใครก็ไม่รู้ครับเดินมาแล้วมันมันทำให้ระเบิดเคมอมาทำงานมันอ่านศพนั้นแล้วมันทำงานแล้วมันระเบิดมาโดนผมด้วยเรียบร้อยเลย เอาแล้วเอาแล้วคุ้มกันรถแดงแล้วเอาแล้วตรงไหน ส่องก่อน ตรงนู้นแหละมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เยี่ยมชัยชนะไปจ้า แม่เก้าแปดสองเจ็ด เด็ดจัดนี่เขาบอกอย่างนั้นเองไง